ผาเรือง
อย่าให้มันหนีให้มันหนี
นั้นข้าขอหลีกทางไปขายผ้าต่อ ไปไปเร็ว
ยังช้า
สิ่งที่ข้าต้องการเจ้าก็รู้อยู่ไม่ใช่หรือว่าคืออะไรเอาชีวิตมัน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
อีดอกเนี้ยเรียบร้อยเลย
ไปบอกพวกชาวขมุของเจ้าให้มาตามแก้แค้นข้าผาเรือง
มึงยังค้านมาอีกเหรอ มึงเข้าอย่างนี้กูอย่างนี้
กูว่ามึงช้าไว้ห่า
ลากกันไป
เวทีกว้างลำระวังเหนื่อยนะ
พระโอรส เริ่มรุ่น
ขอบคุณเสียงตบมือ
เกิดในตระกูลขัดเตีย พระนามจริง ว่าสิงหะ มีวิริยะ ขยัน เรื่องสงคราม แบ่งเผ่า นั้นยังเป็นข่าว ร้อนหู พวกไทยใหญ่ แย่งที่อยู่ มารบรู ระราน ถ้าปล่อยให้มัน รานรุก ขมุจะทุกข์ ไม่เรา เราก็เป็นคน รักเผา ไม่ให้มันเข้า มาผ่าน จะป้องกัน ขมุก เอาไว้ ด้วยอุ ดมการ
แข็งแรงขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วบอกกับแฟนคลับนพรัตน์ด้วย อ่า เพราะว่ามีแฟนๆคอยติดตามผลงานแล้วก็ซื้อเครื่องบำรุงมาให้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าถึงจะแข็งแรงก็ต้องอยู่ ในการดูแลของแพทย์ ไปไหนมาไหนต้องมีของกันตลอดเชียว
มีอะไรบ้าง
ของกันเนี่ยเวทียาวๆเนี่ย เดินเหนื่อยอ่ะกันเป็นลม เออ แล้วก็อันนี้กันฝน อันนี้กันกระหาย กันขาดแคลน อันนี้กันยุง
โอ้โห นี่นี่กันอะไรนะเนี่ย
กันยุง
นี่ขาดแคลน
กันขาดแคลนไง
นี่แล้วนี่นี่มันเป็นแคลน
นี่คือแคน
ก็แคลนเป่าไม่เกี่ยวแล้วก็ขาดแคลนนะ
ถ้ามีแคนแล้วคุณก็จะไม่ขาดแคลน อันนี้สำคัญเลย กันเอด อันนี้
เดี๋ยว
กัญชา
นี่เรามาเล่นที่
กันมือเท้าชานี่เป็นยาสมุนไพรกันมือเท้าชา
สถานที่ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แหมหมดหมดยังวะหมดแล้วมีแค่นี้แหละ
หมดแล้วใช่ไหม
โอ้ยต้องดูแลให้อย่างดีเลย
สิงหะนามของข้าพเจ้า
เขาบอกฮะ
ราชบุตรสิงหะ
เอ้าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเสมาเหรอนี่กลับเป็นแม่หญิงเลไลเต็มที่เลยนะเนี่ย
ประมุขแห่ง บ้าละคร
ก็งานไม่มี
มันคนละเรื่องกันนี่เขาเรื่องเรื่องอะไร
ลูกลูกพระได้สิง
ใช่ใช่
ก็ไม่รู้ดูอยู่ที่บ้านนี่ดูแต่ขุนศึกขุนศึกอย่างเดียวเลย
พูดแบบนี้คนอื่นเขาฟังเขาจะรู้ว่าเราไม่มีงานเข้าใจไหม
หาว่าเราบ้าละครอีก
บ้าละครคราวหลังจะมาแบบนี้นะเรื่องลิเกก็คือเรื่องลิเกเรื่องละครคือเรื่องละคร
ได้ได้ จ้า
วันนี้จะไปหาน้องรัก
อย่าชวนชักลีลอ นะพี่เอ๋ย
งั้นเรารีบไปหาสุริยากันเลย
ไปเถิดเอ๋ย นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย นี่มันหัวใจอะไรเนี่ย
ไม่ใช่รักนี้
รักนี้หัวใจมีคีบแล้ว โอ้โหแล้วว่า
นี่เจ้าไม่ใช่
แล้วว่าฉันในบ้าละครคุณยังยิ่งกับผมอีก
ดูทุกวันตอนเย็น
รอดู
<laughs> ทุกตอนเย็นดูทุกวัน
งานเยอะนะดูละครตลอดเลย เอาเอาเข้าเรื่องชื่ออะไร
สิงหะ
ถึงอ่ะพาบาทพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านเอาขาหายไปไหนข้างเนี่ย
อยู่นี่ โธ่
มุกเก่าๆเรื่องน่าหาดิ
ความเอ่ยโอความดีนั้นย่อมมีอยู่ในกาย ความจริงหญิงหรือชาย จดจำไว้ซึ่งความดี เราเกิดมาเป็นมนุษย์ นั้นสูงสุดด้วยศักดิ์ศรี ล้มลุกทุกทวี เรายังมี แผ่นดินให้เดิน ไปหาน้องสาวสุริยา
เชิญฝ่าบาทเสด็จพระเจ้าค่ะ ไปไหนหม่อมฉันก็จะติดตามไปทุกหนทุกแห่ง
เป็นคนอย่าจนน้ำใจ อย่าเขินอายหากจนเงิน แผ่นดินที่วิ่งเดินมีค่าเกินสิ่งอื่นใด พ่อหลวงห่วงพวกเรา อย่าเชื่อเขาหรือฟังใคร ร่วมแรงอย่าแบ่งใจ ประเทศไทย จะเจริญ ไป
เชิญฝ่าบาทเสด็จ
ภายในห้อง พระ บรทม มีนางสนม พร้อมหน้า โอ้ องค์หญิง สุริยา เป็นราชธิดา บดินทร์ อายุ ก็เต็มพอดี ยี่สิบปี นับได้ ส่วนเป็นหญิง แต่กายแต่ใจเป็นชาย เคยชิน ชอบหยิบดาบ ออกดวน ชอบ หยิบทวน มาถือ ถ้าพูด ถึงเรื่อง ฝีมือ ใช่นะหรือ จะมิน ไอเรื่อง รำรำร้องร้อง ไม่เคยจะต้องอารมณ์ ทั้งเครื่อง สั่งขีด ดีดประโคม ไม่ชอบชม นาฏศิลป์ ชอบเสียงฝีเท้า มาเดินจึงไม่ค่อยพลาน เสียงพิน
ถวายบังคมเพคะ แหมอะไรสวยๆงามๆไม่มองเลยนะเพคะ มองอยู่เรื่องเดียว
สตรีในใจเจ้า ก็คงจะชอบ ร้องรำทำเพลง เก็บดอกไม้อุทยานหลวงกระมัง
แน่นอนเพคะแล้วเป็นอย่างนี้แล้วสตรีมันก็ต้องมีเรื่องนี้เป็นธรรมดา แหมแล้วอย่างฟ้าหญิงนะอายุยี่สิบ ฟ้าหญิงกำลังเจริญวัยฟ้าหญิงต้องมองเรื่องนี้บ้างเพคะ
นี่
ทำไมต้องมองด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ
อะข้าพเจ้าเพิ่งเริ่มเป็นสาวเต็มตัว
แน่ล่ะหม่อมฉันก็เพิ่งเกิดล่ะ
แล้วเจ้ารู้หรือไม่ ว่าสิ่งใดกัน ที่ข้าพเจ้าสุริยานั้นชอบนักโปรดปรานเป็นที่สุด
แหมถ้าหม่อมฉันไม่รู้หม่อมฉันจะเป็นคนรู้ใจได้อย่างไรเพคะ สิ่งที่ฟ้าหญิงโปรดปรานมากที่สุดคือการปรุงยาพิษไงเพคะถามจริงๆเหรอไหนๆก็ปรุงเก่งแล้วทำไมไม่ปรุงให้หม่อมฉันบ้างให้หม่อมฉันผอมลงกว่านี้
แหม ต้องฉีดฟอร์มาลีนได้อย่างเดียว
อุ้ยยังไม่ตายเพคะ ฟ้าหญิงจะปรุงไปทำไมจะฝึกไปทำไมเพคะ
ทุกวันเนี้ย ก็เพราะพวกไทยใหญ่ ข้าน่าเกลียดนะ ถ้าวันใดมีโอกาสแล้วก็
สุริยาน้องพี่
พาสุริยาผู้เนี้ย สมเด็จที่ ถวายพระพรไปคะ
ถามแม่นางข้าหลวง มีหรือจะรู้ใจเจ้า เสด็จพี่ตั้งหากเล่า ที่รู้ซึ้งถึงใจเจ้าดี เจ้าเป็นสตรีเพศ แทนที่จะเย็บปักถักร้อย เหมือนกับหญิงงามทั่วไป หาเป็นเช่นนั้นไม่ เจ้ากลับชอบ ออกทัพจับศึก ชอบเพลงดาบเพลงทวน ไม่ต่างกับชาย อกสามศอกเช่น บุคคลผู้นี้
ถวายพระพรองค์หญิง
มึงถึงสามศอกไหมเนี่ยหน้าอกเนี่ย
ถึงที่พระเจ้าค่ะเออองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
แต่งตัวอย่างนั้นคณะลูกขุน
เออแม่แม่ชุดสีเขียวนั่น
คุณนึกว่าจะมาตัดสินใคร
องค์หญิงแม่ชุดสีเขียวนั่นใครพระเจ้าค่ะ
เอาคนไง
นางกำนัน
ทางกำนันเหรอ
ใช่
รูปร่างเหมือนเมียหม่อมฉันเลยอ่ะ
นี่มึงเห็นหน้าแปลกเป็นเมียหมดเลยหรือไงเนี่ยอย่าพูดอย่างนี้นะพี่หนูเสียหายผัวเก่าหนูตีระนาดอยู่
นึกว่าไอ้แมวออกมัน ก็ อ่ะอุ้ย ขอขออภัยคุณพี่
ขอเดชะทรงได้โปรด ใครจะรู้ใจน้องเท่าเจ้าพี่สิงหานาหาเป็นได้ไหม
สุริยา สตรีมันก็คือสตรี ถึงแม้ว่าใจของเจ้า จะแข็งแกร่ง ประดุจดังเหล็กกล้า หากแม้นวันหนึ่งเจ้าพบกับชาย ที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะมอบความรักให้กับเจ้า และถึงวันนั้น เหล็กกล้าอย่างเจ้า มันจะอ่อนเป็นขี้ผึ้งต้องไฟโดยเฉพาะไปเจอคนแถวลพบุรี
โดยเฉพาะ
ไฟมันแรงเข้าใจไหม
ใช่แล้ว องค์หญิงแพ้ลิงไปคะองค์หญิงเป็นคนแพ้ลิงเมืองลพบุรีเจอไม่ได้เจอแล้วใจอ่อนตลอดเลย
ฮะ
ไม่ใช่เราก็ชอบเลี้ยงไปดูเล่น
ฮะเลี้ยงไว้ดูเล่น
น้องพี่ วันนี้เสด็จพี่อยากจะพาเจ้าพร้อมกับทหาร หนีเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ออกจากเขตพระราชฐาน ไปเที่ยวข้างนอกกัน
จริงหรือเปล่าไปคะเจ้าพี่
จะพาไปเดินห้วยขวาง
หืม
ฮะ
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปทำอะไรไปคะ
ไปซื้อเสื้อผ้าไงไปทานอาหารห้วยขวางเข้าใจไหม
แต่พระองค์จะต้องลงทุนเยอะนะเพคะถ้าหม่อมฉันไปด้วย
เธอชอบ
ทำไม
เสื้อผ้านี่ต้องหาร้านดีๆนะหม่อมฉันถูกๆหม่อมฉันไม่ใส่และจะไปบอกเขาเลยขอผ้าห่อควายค่ะ
เธอต้องสั่งตัดพิเศษแล้ว
พี่กับน้องต้องใจ เอ่ย ไปด้วยกัน
ฉันไม่เดินเป็นเพื่อนเธอ
ได
เจ้าอ่อน้ละรันรีบออก ไปนอกวังใน
ตายแล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่รู้ทำไง
สุริยา
ไม่เป็นไรหรอก
รีบตามเออในทันใด
เธอไม่พูดฉันไม่พูดพวกไม่รู้หรอก
ไปเถิดนะพี่ไป
ไปกับพี่
อย่าได้ช้า
เชิญเสด็จทั้งสองพระองค์พี่ค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
จ้า
ได้ออกนอกรั้ววังบ้าง
ใช่สิทำไมมันอึดอัด
เบื่อเบื่อเบื่อไอ้ของในเมืองอะ
ทำไมเบื่อที่มันหน้ามองฉันเนี่ย
แน่ อะไรเข้ามันอะ
ฟาบาทหม่อมฉันคิดว่าเราอย่าไปยุ่งมันเลยปล่อยให้มันตายไปเถอะ
นี่มันลงทุนน่าดูเลยนะ
ไอ้ลิเกมท่าเยอะมากเยอะเหลือเกิน
โอ้
ใครอยู่แถวนี้
ใครใครเนี่ย
ช่วยข้าพเจ้าทีโอ้ย
ฟาบาท
โอ้ยมันร้องซะไม่น่าเข้าเลย
นี่มึงร้องเหมือนควายโดนเชือดเลยเอาไม้ไป
จะช่วยดีไหมเพคะ
ช่วย ข้าพเจ้าด้วย ไอ้ ชาวไทยใหญ่ มันนามว่าผาเรือง ทำร้ายข้ามา ช่วยชาวขมุ ชาวขมุ จงเจริญ เขามารับข้าแล้ว เขามารับข้าแล้ว เขามารับข้าแล้ว
กูว่ามันมันอย่าตายจะดีกว่าไหมไม่ร้องซะไม่มีใครเข้ากันเข้าไปช่วยมันเลยอะ
มันเล่นเหมือนมันอึดอัดอะไรสักอย่าง
ถ้าไม่ไม่ร้องซะก็จะเข้าไปช่วยมันหรอกนะไม่ร้องซะกูไม่ช่วยดีกว่า
มันร้องทำให้เรากลัวแต่มันไม่ชาวขโมยเป็นพวกเดียวกับเรา
ไทยใหญ่ เข็นฆ่าชาวขมุทหาร
เดี๋ยวค่ะ
เอามันไปเก็บ
เก็บศพนักรบผู้กล้า
จริงๆเลย
ก่อนที่จะเป็นเหยื่อแรงกา
และเสือกตายหัน
กูว่ามึงแทงซ้ำไหมเดี๋ยวมันฟื้น
หันเป้าหันเป้าไปหาคนดูนะเป้าแตกเลยมึงเนี่ย เดี๋ยว
เอาศพไปโยนทิ้งไว้ที่ลำคลอง
เดี๋ยวหม่อมฉันเอาศพไปเก็บเอง
ลากไป
หัวตัวหนักเหลือเกิน
เออนั่นแน่เอามันไปไปซะ
จะตามล้าง ตามไร พวกไทยใหญ่ มันมาเหยียบ
น้องจะ ไปตัด หัวเสียบ
ตายสักคนหนึ่งแหละ
จะตามไปเหยียบ ถึงยาน
มันเห็นขมุ เป็นหมู มารบรุง ทั้งรัง
คงถึง ทิ้ง เราบ้าง จะตามไปล้างถึงบ้าน
ที่ไหนมีพวก ไทยใหญ่ จะตาม มันไป ทุกยอม
ถึงน้องเป็นหญิง ก็ ไม่ยอม เราเตรียมพร้อม ไม่พลัน
ต้องให้มันรู้ว่าขมุ นั้นเดือดดุ เด็ดดิ่ง
ถ้าพี่เป็นเสือ น้อง เป็นสิง หัวใจ เด็ดดิ่ง ทุกด้าน
มันกล้ามาแย่ง เสือหลับ
ต้องตาม ไปสับ หัวมัน
เป็นกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย
พร้อมหรือยัง
แขน
พร้อมไหมคะ
หากแม้นเจ้าพร้อม มีสายเลือดขมุ ไปกับเสด็จพี่ ตัดหัวทุกคนที่อยู่แผ่นดินไทยใหญ่ เจ้าทั้งสองคนตามข้าพเจ้ามา
พระเจ้าค่ะ
ตัวกระหม่อม จะไปทำไมเนี่ย
พระองค์ท่านจะไปแก้แค้นไหวหรือเนี่ยแค่เดินวนไปวนมาก็หนึ่งหอบแล้ว
จอมกษัตริย์ กล้าแกล่ง แห่งพม่าอโกลยาอโกลยายาเล ยกทัพมา ตั้งติด เอิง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  เอิงเอยสนิทนิ่ง ให้ทหารสืบดูรู้ความจริงอโกลยาอโกลยายาเล ว่าสองแควนเข้าชิงเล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  เอิงเอยแผ่นดินกัน
มังราโทนายทัพ เตรียมรับศึก อาโกลยาอาโกลยายาเล ใจหานฮึกนำชัยเอิงเอิงเอยเอิงเอยดังไฟฟัน ทั้งขโมทายใหญ่ เราไม่พลันอาโกลยาอาโกลยายาเล จะฟาดฟันชิงชัยเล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  เอิงเอยให้ได้มา ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ขอมีความสุขเถอะแม่ทัพมังลาโท นี่ก็หลายเพลาแล้ว ที่กองทัพพม่าของเรา ได้มาซุ่มดูไอ้พวกขมุและพวกไทยใหญ่ มันออกรบกัน
พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันเองมังราโทก็ทราบข่าวมาเหมือนกัน ว่าทั้งสองแคว้นเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่าง อ่อนแรงเต็มทีแล้วพระเจ้าค่ะ
ครั้งนี้แหละแม่ทัพมังลาโท ศึกครั้งนี้ เราคิดว่าไอ้พวกขมุและพวกไทยใหญ่มันต้องอ่อนแอ เรา แม่ทัพพม่า จะขอช่วงชิงแผ่นดินมัน
พระเจ้าค่ะ
เจ้า แม่ทัพ ราโท จงยกโยธาทัพ
พระเจ้าค่ะ
เข้าไปสับ หัวมัน ก่อนตะวันโผล่เพล ข้าจะเป็น ทัพหลัง คอยระวังระไว จะติดตาม เจ้าไป ไม่ให้หายห่างเห
พระเจ้าค่ะ
ให้ไปปะ ชนะศึก ให้สมดังนึก คะเน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่